เอาเฮ้ มาแล้ว เฮ้ย
อ้าว ไม่เจอกันหลายคืนเลยนะ
เดี๋ยว มึงใครเนี่ยกูรู้จักมึงเหรอ
ลงมาคุยข้างล่างเหรอสภาพนี้
กูขึ้นมามึงขึ้นมาหากูสิ
กูบอกว่าหลังกูเยอะ
ไปทำอะไรมา
ทำกิจกรรมกับเมียมั้ง
ทำไมเลยสามเวลาเลยไง
เออเช้ากลางวันเย็นกินยาไง
กินยาอะไรเป็นไรอ่ะ
กินยากินยาคลายเส้น
เออ
และทีนี้ไอ้หมอเขาจ่ายยามาเขาเขียนผิด
เขาเขียนยังไง
เช้าเม็ดเย็นเม็ดกลางวันเม็ด
เออ
ไอ้หมอเขาเขียนมอม้าเมียกูอ่านเป็นยอยักษ์ไง
เออ
เออก็เลยเคล็ดเลย ใจ
พี่เอาแรงมาจากไหนนักหนาเนี่ย
หนีอะไรมาเนี่ย
นี่กูหนีนี่มามาไล่ปั้มกูมาสิ
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเป็นคนจัดการเอง
แล้วมึงใครเนี่ยกูรู้จักกับมึงดีเหรอเนี่ยคุยมึง
ศรรามไงเพื่อน
ใครนะ
ศรรามนะเนอ
ใช่เหรอ
ใช่นะเนอ
งั้นกูฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
เออกูไปแล้ว
แม่คุณแม่ผิวผ่องแต่ก็ยองใย เอ้ามายืนแดกเลยหน้าเวทีเนี่ย อ้าว ช่วยหันหน้ามาคุยกับข้าพเจ้าสักนิดหนึ่งไม่ได้หรือ
ไม่ได้
จะรังเกียจไหมถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าจะร้องชมแม่นางนะ
จมมาเลย
โอ้โอ พี่รักเอ่ย อยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร เจ้า เป็นอะไรตาย
เรา อดนอนตาย
โอ๊ย มึงบ้า คนที่ไหนอดนอนตายเนี่ย
เอ้าคนเราไม่ได้พักผ่อนร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
หันหน้ามาคุยกันหน่อยจะได้ไหมอะ
ไม่คงไม่คุย
นิดนึง
ไม่นิดไม่หน่อย
เอามือปิดกระเป๋ากูก็ล้วงไม่ได้สิทีเนี้ย
ก็กูรู้ว่ามึงจะล้วงแล้วกูจะเปิดทำไม
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ของดีๆเอ้ยยา
นิดนึง
ยากูไม่ใช่เมียมึงโอ๊ย ฉันไม่ใช่เมียคุณนะ ที่คุณตื่นมาตอนไหนจะทำอะไรก็ได้
มึงพูดถ้าคนเชื่อหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
พรุ่งนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับประเพณีอุ้มพระดำน้ำที่ชอบแปดอ่ะ
อ่ะมึงชอบแปด
เออกูชอบแปด
ไม่เอามึงอย่าชอบแปดเดี๋ยวกูชอบเลขแปดแล้ว
เอามึงชอบแปด
ชอบแปดแล้ว
อ่ากูชอบเจ็ดก็ได้อ่ะ
โอ้โหเลขเจ็ดกูก็ชอบ
อ่ะสองสองสอง
นั่นวันเกิดกูอีก กูชอบเลขสอง
ควายนี่จองทุกเบอร์เลยมั้ง เอาแล้วแต่เขาจะแทงอะไรก็เรื่องของเขาหันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่เอาเอ้ย
อุ้ย
โดนตัวว่ะ
อุ้ยไม่คันนะ
เป็นไร
คันนะ
คันเหรอ
คันสิ
อุ้ยไม่เสียเวลาเวลาดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รถต้องไปไกลเราจะต้องหันไปเจอหน้ามัน พี่
จ๋า
พี่คันไง
หนูหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
หนูไม่ใช่หนู
เป็นไรอะ
หมูเด้ง เด้งได้แค่นี้นะ
ว้าวถ้าหมูเด้งรูปร่างอย่างเงี้ยพี่จะอาบน้ำไม่ทั้งคืนเลย
จริงหรือเปล่า
หันหน้ามาเดี๋ยวพี่จูบเลย
อย่าเล่นพูดนะ
จริงพี่ไม่ได้พูดเล่น
หนึ่งสองสามว้าย พี่เร็ว
อ้าวเอ๊ ใครๆก็คันหมดดูที่ว่าคืนนี้ นางดำดงจะหาเนื้อคู่ที่แท้จริงเจอหรือไม่ เอาเอ๊ เอาเอ๊ เอาเฮ้ โอ้
นั่งลง วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กายกรรม
กายกรรม
กรรมใดที่ข้าพเจ้าขอ ขอโอโหสิกรรม
สาธุ
ตามข้ามา
โอ๊ย อะไรก่อนกายกรรมมึงอะ
เบลเฉยเบลเฉย
อะไร
เฉยเฉย
เออ
มึงหิวเหรอ
รู้ได้ไง
กระตูดมึงกินกางเกงขนาดเนี้ย
มันเข้าไป อันนี้มายืนเล่นกล้องอยู่ได้
นี่ วิ่งหนีอะไรกันมา
ขอเดชะในระหว่างที่ตามหาพานทองเจอผู้หญิงคนหนึ่งไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาสวยด้วยอย่างกับนางฟ้า
เอ้า
เขาจะจับกูทำผัว
โอ้ยมึงนี่กล่าวหาเขา
แล้ว
จริง
ผู้หญิงที่ไหนจะมาไล่ปั้มผู้ชาย
ๆมึงไม่เชื่อมึงไปเลยไอ้ทองปลอมมึงไปดูเลย
ไหนไปดูสิ
เดี๋ยวกูดูเอง
บายบาย
อุ้ย โอ้ยเออ คุณครับคุณจะรังเกียจไหมครับ
รังเกียจมากค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ก็เขาบอกรังเกียจแล้ว
มึงก็เล้าหลือเขาหน่อยสิ
เออเออ
อะไรนะ
เล้าหลือเขาหน่อย
เออคุณครับ
อย่ามาเล้าหรือนะไปไกลไป
ใครบอกมันวะ ใครบอกมัน
เปล่า
เออคุณครับ
ครับ
ถ้าไม่เป็นการไม่รังเกียจ ขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ อุ๊ย แป๊บ
อ๋อ
อุ๊ เออเออคุณครับ
คะ
เออ ผมคันครับ
ผมคันก็ถอนออกสิคะ
มันไม่ได้ผมคันอย่างนั้นคือ
อ๋อ
กูเนี่ย คันครับ
อ๋อ กูไม่คันนะ
คือตัวผมเนี่ยคันครับพอโดนตัวคุณไปผมเลยคันทั้งตัวเลยอะครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
มันไม่ใช่เนื้อคู่หนูเดี๋ยวหันไปพี่ พี่หัน มาจูบกับหนูไหม
ได้
หนูนับนับหนึ่งสองสามนะ
รอ ครับครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาเล่นผิดนะ
อะไร
ไอ้เล่นผิดนะ
ผิดยังไง
กูว่าต้องหนี
ใจเย็นใจเย็น
ขาดใจเลย
ใจเย็นสิอย่าตะกามตะกามสิ
ไม่ใช่แค่แค่หมู แค่หมูยายแต่เขา
ไปไหน
โอ้โห เขาให้กลับไปกินบ้านบอกแล้วให้กลับไปกินที่บ้านเนี่ย
ทำไมเป็นอะไร
เออออกเลยออกเลยอ่ะ
เออ
วาดหน้าเหมือนบูเด้งเลยอ่ะ
หน้ามันเป็นอย่างนี้
เป็นไงสวยไหม
สวยพระเจ้าค่ะ
สวยเหรอและตกใจอะไรอ่ะ
คือตกใจความสวยเลยหนีมาตั้งหลักพระเจ้าค่ะ
อ๋อ แหมเจอคนสวยไม่ได้เลยตกใจถ้างั้นเดี๋ยวเราขอไปคุยเองก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะพระองค์
โอ้ย สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs>
สวัสดี